ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อัปเดต Safari Part 2 นะคะ วันนี้นะคะ ADMIN ก็จะมาตามหาช้างรุ้งที่เขาบอกว่าหายากแล้วก็แบบ Exclusive มากๆ แล้วก็แบบเป็นตัว OP ที่สุดนะคะ เห็นก็ว่า OP ใครเห็นก็ว่าดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาตามหาช้างรุ้งตัวนั้นกันนะคะ ว่าเราเนี่ยจะได้ช้างรุ้งตัวนั้นหรือเปล่านะ ก่อนที่เราจะไปตามหาช้างรุ้งนะคะ ADMIN ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเราจะหาช้างรุ้งได้จากที่ไหนนะคะ เราก็จะมาตรง shop ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เลยเนาะ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะเปิดตั้งแต่ part แรกแล้วนะคะ แต่ว่า เลยมาจนถึง season 2แล้วนะคะว่า <laughs> ก็ยังไม่ได้เปิดสักทีเนาะ วันนี้ก็มีฤกษ์ดีๆมาเปิดแล้วนะคะ ที่เราจะเปิดไข่กันในวันนี้นะคะ ก็คือไข่พรีเมียม Safari Egg นะคะทุกคน นี่เลยเจ้าช้างรุ้งตัวนี้เลยค่ะ มันตีอยู่ที่ 650 ฟองนะคะ คนดูนี่เราก็จะได้ช้างรุ้งตัวนี้เลย มาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้ช้างรุ้งหรือว่าเราจะ ได้นกรุ้งแทนนะคะคนดู อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ว่า ฟองแรกเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วเราจะได้ช้างรุ้งที่ 650 หรือว่า ฟองที่1เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยนะคะ ฟองแรกเลย เดี๋ยวเราไปสวนกันดีกว่าเนาะ อย่างแรกนะคะ เราก็ต้องวางคอยาวลงไปก่อนนะคะ เพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการออกตัวใหญ่นะคะ เผื่อเราได้ตัวยักษ์มาให้คนดูเนาะ เดี๋ยวเราใส่ไปเลย 8 ตัวนะคะ ขออนุญาตใส่คอยาวสักครู่นะ ตอนนี้ ADMIN ก็ใส่คอยาวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คอยาวไนท์แมน นี่เลยเต็มส่วน 8 ตัวอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มฟองแรกกันเลยดีกว่านะคะ ว่าฟองแรกเนี่ยจะเป็นตัวอะไรนะคะ เราจะเริ่มวางฟองแรกกันแล้วนะ เริ่มเลย เดี๋ยวเราวางฟองแรกดูก่อนว่าเราจะได้เลยหรือเปล่า นี่มันมีขึ้นอย่างนี้ด้วยนะคะ คนดูว่า free item ก็คือ 5 ฟองได้นกตัวนี้แน่นอน 100% นี่มีบอกอย่างนี้เลย โอเค เรามาเริ่มฟองแรกกันเลยดีกว่า ลุ้นดวงดูซิว่าเราจะได้ ช้างรุ้งเลยไหม ฟองแรกเราอาจจะได้ช้างรุ้งเลยก็ได้นะ <laughs> จริงๆแล้วเดี๋ยวเรารอดูกันเลยดีกว่านะคะ ไข่พรีเมียมเนี่ยก็จะฟักอยู่ที่ 30 วินะคะ คนดูก็คือแบบไม่ต้องรอนานนะคะ ไม่ต้องใช้ปลาหมึกก๊อปความสามารถหรือว่าใช้นกลด cooldown อะไรเราก็รอไปเลย รออย่างนี้ไปเลยนะคะ มาเราเริ่มเปิดฟองแรกกันเลยดีกว่า อุ้ยแบบนี้ก็ spoil คนดูสิ เพราะว่ามันเห็นด้านล่างแล้ว เดี๋ยวเราสลับตาไปพร้อมกันแล้วกันว่าจะได้ตัวอะไรเป็นตัวแรก มาตัวแรกก็คือ โอ้โห นกตัวนี้นี่เองค่ะ คือเปิดมาก็คือ ดวงดีสุดๆ ได้ตัวนี้เลย มา เดี๋ยวเรามาเริ่ม เปิดทั้งหมดกันเลยดีกว่านะคะ 649 ฟองนะคะ ต่อจากนี้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยค่ะ ตัวแรกมาแล้วมาแล้ว หมายถึงตัวลุงนะคะ ตัวแรกไข่ลุงก็มาแล้วนะคะ เราเปิดไปกี่ฟองเองเนี่ย 625 625 ลบเท่าไหร่นะคะ 650 ใช่ไหม อุ้ยเราเปิดไป 25 ฟองเอง ไข่ลุงมาแล้ว ช้างลุงต้องมาแล้วแหละ อุ้ยถ้า 25 นี่เราเอาไปขิงคนดูได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาจิ้มกันเลยนะคะ ว่าเราจะได้ตัวอะไร ช้างลุง อุ้ยช้างเลย ช้าง 25 ฟอง คนดู 25 ฟองออกเลย ไม่ถึง 650 ฟองนะคะ ก็คือ ได้น้องช้าง ลุง <laughs> โอ้โห น้องช้างลุงในที่เราที่ตามหา มาเนิ่นนาน มาให้เราเห็นแล้วค่ะ โอ้โห มาตอนจังหวะ ตอนนี้ตีหนึ่งแล้วนะคะ คุณหนูมาตอนตีหนึ่งพอดีเลย โอ้ไม่ก่อนนี่เลย น้องช้างลุงของเรา เมื่อกี้พูดเล่นนะเนี่ย นึกว่าจะไม่ออกจริง ขออนุญาตขิงคนดูแป๊บนึง โอ้โห อันนี้ช้างตัวเป็นๆหรือเปล่า อันนี้ช้างนะคะ ไม่ใช่แรดนะคนดู มีงวง มีงาสองอัน มีขาสี่ข้าง มีหางตรงนี้ ช้างนะ คุณดูไม่ใช่ตัวแรดนะ นี่เลย ช้างลุงไข่ สุดยอดจริงๆค่ะ โอ้ เราเหลืออีก 650 ฟองเอาไว้ทำอะไรเนี่ย <laughs> เอาไว้เปิดไข่ในไลฟ์ให้คนดูดูดีหรือเปล่า เออ มาเลย มา เราไม่สี่แล้วแบบ เราได้ช้างลุงแล้วไม่สี่แล้ว เพราะว่า จะตัวอะไรออกมาก็ออกมาเถอะค่ะ เพราะว่าช้างลุงได้ 25 ฟองก็ number one แล้ว number one แล้วจริงๆ โอ้ เรามาดู สัตว์ที่เราเปิดกันก่อนนะคะ ว่าตัวใหญ่สุดออกที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเนาะ ว่าตอนนี้น้ำหนักมากสุดออกที่เท่าไหร่นะคะ สงสัยคลิปนี้ต้องเปลี่ยนชื่อคลิปแล้วแหละว่าเป็นตามหาน้ำหนัก ตามหาสัตว์ยักษ์ดีกว่าช้างลุง เพราะว่าออกง่ายเกิน จริง ออกง่ายเกิน <laughs> น้ำหนักมากสุดตอนนี้นะคะ คนดูก็จะอยู่ที่ 2.63 นะ คือมากสุดนะที่เราเปิดมา โอ๊ย 2.64 แล้วก็ 2.70 อ๋อ ตัวนี้เยอะสุด ตัวเยอะสุด โอเค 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 เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันอีกนะคะว่า 650 ฟองเราจะได้ อุ๊ย ถ้าเราได้2ฟองนี่ทำไงเนี่ย ถ้ามีโอกาสได้ช้าง2ตัวไหมคะ อุ๊ย ถ้าเราได้2ตัวนี้ เราจะเป็นตำนานปะ คนไทยคนแรกที่เปิดได้ช้าง2ฟอง <laughs> มาเลยครับ เดี๋ยวเราเปิดกันให้ครบ 625 ฟองที่เหลือเลยนะคะ เราจะไม่เหลือไว้แล้ว หรือว่าจะเหลือไว้ในไลฟ์ดี โอเค ไม่ต้องเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย ไปกันเลย เราไม่สี่ละ วางเลย <laughs> วางเลย วางเลยค่ะโบเดี๋ยวเรามาเปิดอีก 600 กว่าฟองนะ ไปเลย ไปเลย โอเค เปิดไข่กันยาวๆค่ะ
2,000 years later.
แล้วตอนนี้นะคะ แอดก็จะมาเปิดไข่รุ้งที่แอดฟักได้นะคะ คนดูทั้งหมด 1 2 3 4 5 ฟองนะคะ ที่อยู่ตรงนู้นเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มฟักฟองแรกกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเราจะได้ตัวอะไรนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูเนี่ย เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราได้ตัวอะไรมาบ้างนะคะ ใช่แล้ว อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี่เลย ช้างนะคะ ไม่รู้มาตั้งแต่ตอนไหน เข้ากระเป๋ามาได้ไง <laughs> ไม่รู้ตอนนี้ แล้วก็จะเป็นนกรุ้งนะคะ ที่เราแบบต้องได้อยู่แล้วเนาะ ตัวนี้ ต่อมาก็จะเป็นซีบรานะคะ ที่การันตีอยู่แล้วเนาะ นี่เลย แล้วก็จะเป็นพวกตัวธรรมดานะคะ ก็คือนกออกบ่อยมาก น่าจะได้300ตัวกว่าตัวแล้วมั้งเนี่ย อีก50ตัวเป็นตัวแบบพวกม้าลาย ยีราฟ อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วเราก็ได้ไข่พรีเมียมซาฟารีมา1ฟองนะคะ เรนโบว์พรีเมียมนะ อีก1ฟองนะ จะรวมกันเป็น6ฟองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดฟองแรกกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดฝั่งนู้นกันก่อนแล้วกันเนาะ งั้นเดี๋ยวเราขอปัก Master Grand Master ลงไปก่อนละกัน อ๋อ อันนี้ไม่มีนะคะ <laughs> ไม่มีนะคะ ไม่มีนะ เดี๋ยวเราเปิดอันแรกฟองแรกคือตรงนี้กันก่อนเลยนะคะ โอเค ลุ้นด้วยกันนะคะคนดู ไป ได้เป็นม้าลาย นี่เลย ลุ้นละสิ <laughs> ได้เป็นม้าลายนะคะ ก็ยังดีกว่าได้นกเนาะ เพราะว่านกได้เยอะละ <laughs> จะเป็นม้าลาย2ตัวแล้วเนาะ โอเค ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดฟองที่2กันเลย เริ่มเปิดเลยค่ะ โอ้ my god อันนี้กี่โลเนี่ยทำไมตัวใหญ่จัง ช้างตัวที่2ออกค่ะคุณดู2โล 2.25 ค่ะคุณดู โอ้ my god ตัวที่2ค่ะ ช้างตัวที่2ค่ะ โอ้ my god สุดยอดไปเลย ตัวที่2ของเรามาแล้วน้องช้าง เรามาต่อกันฟองที่3เลยนะคะว่า จะได้อะไรนะคะ เอาตรงไหนดี เอาตรงกลางก่อนแล้วกันเนาะ ไปเลย มาเลย ลุ้นเลยสิลุ้นเลยสิว่าอุ้ยแต่ตัวนี้ตัวใหญ่นะคะ ตัวนี้ตัวใหญ่เด้ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราเปิดกันรัวๆเลย <laughs> เราเปิดกันรัวๆเลยนะคะ นก คือไม่อยากเห็นสัตว์เลี้ยงตัวนี้มากที่สุดในเกมนะคะ <laughs> ก็คือแบบเห็นจนแบบเอียนไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้มาเลยค่ะ ต่อไป ต่อไปเลย ต่อไปเลย อันนี้จะเป็นฟองที่เท่าไหร่ละ ฟองที่5แล้วนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นม้าลาย โอ้แต่ม้าลายออกบ่อยมาก เรายังไม่ได้เล่นเลยนะ ทั้งๆที่เปิดมา แรดกับยีราฟนะคะ ฟองสุดท้ายนะคะ เราจะเป็นอะไรนะ วิ่งหนีก่อน โอ้โห วิ่งหนีปุ๊บรู้เลยว่าเป็นตัวอะไรนะคะ นกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีก 300 ฟองนะคะ ก็คืออยู่กันยาวๆไปเลยนะคะ คลิปนี้ นี่ ต่อไปการันตีจะเป็นตัวยีราฟนะคะ คนดู โอเค เดี๋ยวเรามา เปิดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราวางไปเลย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เปิดกันจน ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ก็คือเหลือ 8 ฟองสุดท้ายนะคะ ก็จะมีไข่ Premium Safari Egg นะคะ 5 ฟอง แล้วก็ Rainbow Premium Safari Egg 1 ฟองนะคะ แล้วก็จะอยู่ในส่วนอีก 2 ฟอง รวมกันเป็น 8 ฟองด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมา วางแล้วก็เปิด 8 ฟองสุดท้ายนี้กันเลยนะคะว่า 8 ฟองสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวอะไรให้เราบ้างนะคะ แล้วช้างเนี่ยธรรมดาเนี่ยจะออกให้เราไหมอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าช้างธรรมดาไม่ออกเลย ตั้งแต่เปิดมา 650 ฟองเนี่ย ตัวยักษ์ก็ไม่ ออก โอ้โห โหดร้ายเหลือเกิน นี่นะคะ พอเราเปิดครบ 650 ฟองแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะได้ช้างมาอีก1ตัวนะคะ นี่เลย ก็คือการันตีของเขานั่นเองนะคะ นี่เลย นี่เลย ก็คือจะเด้งเข้ากระเป๋าอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัว1โลประมาณนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรารอก่อนนะคะว่า น้องเนี่ยจะฟักตอนไหนเนาะ ให้ทายว่าเราจะได้ตัว ช้างธรรมดาหรือเปล่า มาเริ่มที่ฟองแรกกันเลย มาเลย คือตอนนี้ได้นกเยอะมาก ก็คือแบบเป็นคนนกไปที่เรียบร้อย สมชื่อ สมชื่อคือนก จริงๆ โอเค ต่อไปนะคะ ช้างมาไหม ไม่มา โอ้โห นกล้วนปะเนี่ย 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 โอเค ม้าลายมาอีกหนึ่งตัว โอเค เราเหลืออีก3ฟองแล้วนะคะ โอเค 3ฟองสุดท้ายของเรา ไปครับ ฟองแรก ตัวอะไรเอ่ย มองไม่เห็น ยีราฟ <laughs> ยีราฟ ยีราฟ ก็มองไม่เห็นนะคะ นี่ ยีราฟลุงนะคะ ต่อมา ลุ้นลุ้นลุ้น ยีราฟอีกแล้ว <laughs> ทำไมยีราฟ2ตัวติดเลยอ่ะ โอเค ฟองสุดท้ายของในคลิปนี้แล้วนะคะ คนดู มา ไปเลย ลุ้นไปพร้อมกันค่ะ ไป น้องแรดนั่นเอง นี่เลย โอเคค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ 650 ฟอง เราได้ช้างมาทั้งหมด 3 ตัวนะคะ รวมกับการันตีมา 1 ตัวเนาะ ก็คือฟักไข่ได้มา 2 ตัวนะคะ แล้วก็ได้ตัวลุงที่เขาการันตีตรงนี้มาเนาะ อย่างละตัวนะคะ ก็จะมีตัวนก ม้าลาย แล้วก็ ยีราฟ แล้วก็ตัวแรดนะคะ นี่เลย อ๋อ เปอร์เซ็นต์มันออกที่ 4.5 นะคะ น้องช้างลุงตัวนี้เนาะ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ฝากคนดูกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ADMIN ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร จะเป็นตัว รีวิวช้างตัวที่ได้หรือเปล่าทั้ง3ตัว หรือว่าจะเป็นการเพิ่มน้ำหนัก หรือว่าเป็นคลิปอะไรเนี่ย ขอให้คนดูรอติดตามได้เลยนะคะ ในวันนี้ค่ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็คือเปิดกันไปเลย3ชั่วโมงแบบฉ่ำๆ ไม่ได้นอน ยัน 10 โมงเช้าเลย ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่รับชมและรับฟังนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย